สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงนี้ให้ท่านเข้ามารับฟัง ในคลิปของเรากันก่อนว่าดวงชะตาราศีของท่านจะมีการ เปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในช่วงของเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ก็รู้สึกว่าดวงชะตาของชาวราศีกุมนั้นมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างในช่วงนี้ก็จัดว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในช่วงที่ดีหรือว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นบางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะได้งานที่ดีๆในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้การเจรจาพูดจาอะไรในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวัง อาจจะมีการเจรจาในเรื่องของการงานการเงินเกี่ยวข้องกันในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราพูดดีทำดีก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของเราบางคนนั้นก็มาชวนเราเข้าหุ้นเข้าส่วนหรือว่าลงทุนก็ถือว่า ในช่วงนี้จะมีคนนิยมยกย่องและนับหน้าถือตาเราอยู่เสมอการทำมาหากินจึงทำให้ท่านนั้นมีโอกาสที่จะไปร่วมกับคนอื่นได้ในช่วงการทำมาหากินไม่ว่าจะเป็นการซื้อการขายอะไรช่วงนี้ท่านจะเป็นผู้ที่มีความสำเร็จจะเป็นผู้ที่ นำชุมชนอีกต่างหากการเงินการทองในเรื่องนี้ถ้าหากว่าท่านยิ่งขยันท่านก็ยิ่งมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆเงินก็จะมีตามมา จะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จรวมไปถึงในเรื่องของ การทำมาหากินสิ่งแวดล้อมรอบตัวท่านก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการทำมาหากินนั้นก็ขออย่าให้ท่านท้อหรือว่าอย่าให้ท่านถอยหลัง การที่เราทำมาหากินนั้นถึงจะลำบากถึงจะเหน็ดเหนื่อยเท่าไรก็มีคนคอยให้กำลังใจในชีวิตของเราในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย หรือคนรอบข้างหรือเพื่อนฝูงก็ให้กำลังใจเราในช่วงนี้การดำรงชีวิตของท่านในช่วงนี้ก็จะมีกินมีใช้ไม่ขัดไม่สนอยู่เสมอการทำงานเกี่ยวกับงานโรงงานหรือว่าจะเป็นงานของเอกชนก็ดีท่านจะทำแล้วจะมีความสำเร็จจะมีเจ้านายคอยให้การสนับสนุนและงานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะออกมาดีท่านจะทำงานด้วยความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดจะทำให้ตัวของท่านนั้น มีคนอิจฉาตาร้อนท่านอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่า ชาวราศีกุมในช่วงนี้ท่านจะพูดอะไรก็มีคนนิยมยกย่องกันอยู่มากมายท่านทำงานกันด้วยใจจึงมีลูกน้องเข้ามาหาท่านมากมายบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านใช้ลูกน้องให้ทำโน่นทำนี่ท่านก็ใช้ได้ เพราะว่าการพูดการจาของท่านนั้นพูดดีมีความไพเราะจึงทำให้คนงานนั้น มีความเลื่อมใสและมีความเชื่อมั่นในตัวของท่านในช่วงนี้เพราะฉะนั้นการลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็จะดีนักแลให้ท่านลงมือทำได้เลยจะมีผลสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านจะมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือท่านอยู่ตลอดในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีกุมภายในช่วงของ เดือนกันยายนนี้ท่านจะมีโชคมีลาภจะทำอะไรก็จะได้ในสิ่งที่ดี การทำงานบางทีบางครั้งท่านก็อาจจะต้องออกเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน บางท่านนั้นก็ได้เงินได้ทองมาจุนเจือครอบครัวปักหลักปักฐานได้บางคนก็มีใช้เหลือเก็บเหลือใช้เงินทองนั้นก็ถือว่าเป็นของที่หาได้ยากแต่ท่านหาได้ง่ายในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านรวยผิดปกติมีคนคอยมาช่วยเหลือท่านและมีคนคอยสนับสนุนจึงทำให้ท่านมีสตุ้งสตังเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นก็ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าการทำมาหากินนั้นตัวของท่านทำด้วยความปลอดโปร่งและโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ทุกด้านในเรื่องของการงาน ท่านทำงานที่ดีจึงมีเจ้านายคอยสนับสนุนและให้ความรักท่านอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่ารายจ่ายของท่านก็มีอยู่บ้างเปรียบเสมือนเป็นเงาตามตัว ท่านมีรายรับในช่วงนี้ท่านก็ต้องมีรายจ่ายอยู่บ้างบางท่านนั้นที่ทำงานเป็นในหน้าหรือว่าเป็นคนที่เรียกว่าจัดหา ซื้อหาขายในช่วงนี้ก็ถือว่างานของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะมีคนสนใจและให้ความสนุกสนานกับตัวท่านงานของท่านที่ทำนั้นก็รู้สึกว่าจะเป็นกิจการที่ดีทำแล้วรวยมั่นคงอย่างสูงจะทำอะไรก็ไม่มีการสะดุดในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ก็ท่านก็ถือว่าหาง่ายได้มากๆมาบางทีบางครั้งนั้นบางท่านก็ชอบทำเกี่ยวกับเกษตรกรไม่ว่าท่าน จะทำนาหรือทำไร่หรือทำสวนช่วงนี้ก็จะมีรายได้ที่ดี จะได้ผลกำไรหรือว่าผลผลิตที่ดีคุ้มค่ากับการที่ท่านเคยไปลงทุนเข้าไว้ ชาวราศีกุมในช่วงนี้บางท่านก็ชอบประเภทค้าขาย ถ้าหากว่าท่านใดที่ชอบค้าขายในช่วงนี้ก็ถือว่าจะเป็นโอกาสทองของท่าน ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีโชคมีลาภอยู่เสมอ จัดว่าเป็นอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืนถาวร ชาวราศีกุมในช่วงนี้สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้างภายในช่วงนี้ ก็ให้ท่านระวังในเรื่องของการคบคน บางทีคบคนไปแล้วก็ไม่จริงจังอะไรกับเรา ชาวราศีกุมในช่วงนี้ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคนหลอกลวง ในช่วงนี้ก็ถือว่าเราไม่รู้หน้าเขา เราไม่รู้ใจเขารู้แต่หน้า อันนี้ก็ขอให้ท่านระวัง บางทีบางครั้งเขาปากดี จะพูดอะไรก็พูดด้วยใจจริง แต่เขาอาจจะมีการแอบแฝงมาหลอกลวงเราให้ท่านระวังเรื่องการคบคนในช่วงนี้ถ้าหากว่าในช่วงนี้ท่านมีเวลาว่าง หรือว่าท่านไม่ได้ไปไหนก็ให้ชวนพวกบ้าน หรือว่าให้ชวนครอบครัวของท่านไปทำบุญทำทาน เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาอีกต่างหาก หรือว่าท่านว่าง ท่านไม่มีงานอะไรในช่วงนี้ก็ให้พากันไปน้ำตกหรือว่าไปทะเล เพื่อไปเปิดหูเปิดตาให้กิจการของท่านนั้น ต่อไปมีความโดดเด่นและรุ่งเรือง เราต้องไปดูเขาบ้าง ว่าเขาทำอะไรกันในช่วงนี้ถ้าหากว่าเรา ไปมีประสบการณ์เราก็เอามาพัฒนาในตัวของเราในเรื่องของการทำมาค้าขายหรือว่าการทำมาหากินในช่วงนี้ถ้าหากว่าเรามีประสบการณ์ในเรื่องของการค้าขายก็จะเป็นการดี การค้าขายนั้นไม่ว่าจะขายอะไร เรามีความสำเร็จก็จะมีสุขและก็จะไม่มีทุกข์ จะมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านทุกช่องทางในช่วงนี้ก็ถือว่า ดวงชะตาราศีของชาวราศีกุมนั้นมีความสดใส จะทำอะไรก็มีความสว่างไสว อยู่เสมอผิดกันในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนนั้นที่กล่าวมา ท่านจะทำอะไรก็ลุ่มลุ่มดอนดอน จะทำหยิบจับอะไรก็มีคนแต่คอยรังเกียจ ไม่ให้ความร่วมมือกับเราในช่วงนั้น ก็ถือว่าการทำมาหากินของชาวราศีกุมในช่วงเดือนที่แล้วรู้สึกว่ากันดารและก็อาภัพตกอับอยู่มากในช่วงนั้นทำอะไรก็มีคนคอยเอารัดเอาเปรียบเราอยู่เสมอจึงทำให้ดวงชะตาของเรานั้นต้องผิดหวังมาตลอดแต่พอมาถึงในช่วง ของเดือนกันยายนนี้ก็ถือว่าดวงชะตาท่านเริ่มดีตั้งแต่วันที่1ของเดือน กันยายนไปจนถึงวันที่ 19 กันยายนนี้ก็ถือว่าดวงดาวต่างๆนั้นได้โคจรสับเปลี่ยนโยกย้ายจึงทำให้ชาวราศี กุมนั้นต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปได้บางทีบางครั้งก็เปลี่ยนไปในทางทิศที่ดีมั่งมีเงินทองจะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จในช่วงนั้นแต่บางสิ่งบางอย่างนั้นก็ไปทางที่เรียกว่าต้องระวังการระวังก็เราก็ได้ชี้แจงไปแล้วว่ามีหลายเรื่องหลายอย่างและบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะต้องระวังกันให้ดีอาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราก็ได้ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ให้ท่านสะสมบุญไว้บางทีบางครั้งให้ชวนกันไปทำบุญทำทานเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาของท่าน ให้มีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงต่อไปนี้ถ้าหากว่าท่าน ที่เกิดอยู่ในราศี กุมในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะทำอะไรในช่วงของวันที่ 17 ไปจนถึงวันที่ 19 นี้ที่ดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีกันจะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกุมนั้นมีความแข็งแกร่งเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ท่านจะได้เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้น การทำมาหากินในช่วงนี้ก็ถือว่ามีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดจะมีเพื่อนฝูงอีกแต่หากบางทีบางท่านก็มา นำทางหรือว่านำพาให้ท่านได้ไปทำงานที่ดีมีเงินมีทองติดตัวอีกมากมายเพื่อจุนเจือครอบครัวของท่านให้มีความสนุกสนานและมีความผาสุกอยู่ตลอดไปเพราะฉะนั้นการที่เราเข้ามารับฟังหรือว่ามาติดตามในช่องของเราก็ขอให้ท่านนั้นจงใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วก็อย่าลืมสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่กดติดตามไว้เราลงคลิปใหม่อีกเราจะได้มาพบกันอีกเช่นเคยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังในคลิปของเราในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนครับสวัสดี